สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะ มากินเสาวรส อืม มาแซ่บๆกันเลยครับ อืม ราดไปเลย น้ำพริกปลาหวาน อืม โอ้โห สุดยอดครับ สมใจอยากอีหลี เรื่องของน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึง อืม คำใหญ่ๆเลยครับ อืม อ่า โอ้ สะใจดีครับ เดี๋ยวลองพริกเกลือบ้าง โรยหลายเข้ม ว้า แซ่บครับ แต่มันแซ่บคนละแบบ โอ้ย โอ้อันนั้นอันนั้นเฮีย โคตรเอาไว้ก่อน พริกเกลือเบิ่ง โรยพริกเกลือลงไป คำใหญ่ๆเลย อืม โอ้ย สุดยอด ซีด โอ้ย ส้ม โอ้ มันต้องตักกินที่น้อยพี่น้อง ที่ละหลายบ่ไหว โคตรออกมา ผู้ใดง่วงๆนี่ซื่นนะครับ ซื่นณเวลานั้นเลย อืม โอ้ย บรรยากาศดีนะมันนี่ สองมือละฝนบ่ตก สองมือสามมือ เดี๋ยวก่อนมันหยุดกันแหละครับ มันศุกร์เนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์เอางานหยุดสามมือ ไปเที่ยวไสใดกันแน่ หลายหม่องน้ำก็ท่วม สระแก้วน้ำก็ท่วมครับจอดสระแก้ว โอ้ แสบท้องยาวๆเลย ทั้งส้มทั้งเผ็ด ทั้งเค็ม โอ้ อืม โอ้ย เสียงสดปันสดน้ำแกงเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ย โอ้ย ส้ม โอ้ย คือสิบ่เบิดครับถ้าเบิดนี่ คืนนี้จ้องห้องน้ำแท้ โอ้ย เฮ้ย โอ้เอาอีกจักเปียงก่อนนะ โอ้ส้มกระเดียกกระดอ โอ้ยตาปิดบ่มื่นเลยพี่น้อง สมอยากอยู่แหละครับ อืมเบิดไป สอง สี่ หก เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสามลูก โอ้ย แซ่บครับแซ่บ แต่มันบ่ไหวก็มันส้มนี่แหละ อย่าสิท้องเสียไปเฮ็ดงานก็สิวิ่งเข้าแต่ห้องน้ำอยู่เบิดคืน เฮ็ดงานเข้ากะครับมื้อนี้ เนื้อฉ่ำๆเลยครับนี่เบิ่ง เนื้อฉ่ำๆเลย สุกกำลังดี อืม เอาดอกน้อยๆนี่แหละ โคตรออกมามันก็สิเป็นนี่นะครับนี่มันก็สิเป็นไอ้นี่อยู่หุ่มมาอยู่อีกรอบนึง ซึ่งไปอีกรอบนึงโคตรออกมา โอ้ย เฮ้ย โอ้ย พอแค่นี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมว่าสิมากินอิหยังต่อ ว้าย ทั้งส้ม ไอ้เผ็ดบ่เผ็ดหรอกมันส้ม สาใจครับ ก็หัวจะตื่นนอนด้วยกัน ออกกามาก็นอน ตื่นบ่ายสอง ก็มาเฮ็ดคลิป อยากกินหยังส้มๆ มันสร้างสิไปเก็บหอยเชอรี่ เก็บไข่หอย ตอนนี้ผมก็เพาะหอยครับ เพาะพันธุ์หอยอยู่ เพาะพันธุ์หอยเชอรี่ ก็ว่าสิเอาไปปล่อยแถวบ้าน แต่ก็ยังบ่ได้ผลสำเร็จพอปานใดครับ หอยตาย ตายแน่เหลือแน่ จากพันกว่าตัวตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบตัว หอยมันตายเลี้ยง แต่ก็พอมีเหลือแน่ ก็เป็นความรู้เข้าไปครับผมว่าอันไหนพอจะได้รู้ว่าเลี้ยงมันจั่งใด จะได้สิอยู่ได้จั่งใดสิตายจั่งใดสิอันนี้เลย โอเคครับผมมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ